ถ้าดูเนื้อหานะครับ เขาเป็นชาวอเมริกันนะครับแล้วก็ เป็นบุคคลที่สามารถทำการทดลองหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้ ซึ่งคนนี้นี่เองนะครับที่ทำให้เรารู้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ย มันมีขนาดเท่าไหร่ และสุดท้าย เราสามารถชั่งอิเล็กตรอนได้ รู้ว่ามีมวลกี่กรัมด้วย เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้หลอกนะครับ ไม่ใช่ชั่งยังไงครูอะตอมยังมองไม่เห็นอิเล็กตรอนจะทำยังไง เขามีวิธีนะครับนักเรียนลองลองดู วิธีทำของเขานะครับวิธีคิดของนักวิทยาศาสตร์ เราจะเห็นว่าอย่างทอมสันเนี่ย ที่ได้มากกว่าดอนตันก็ตรงที่ว่าเขารู้จักจับเอาพฤติกรรมของการนำไฟฟ้าของแก๊ส มาศึกษา ในหลอดรังสีแคโทดนะครับ แล้วก็ทราบว่า น่าจะมีอนุภาคที่เล็กกว่าอะตอมอยู่ตัวแรกแหละก็คืออิเล็กตรอน นะครับเรียกว่ารังสีแคโทด นะครับ ไปดูเครื่องมือของมิลลิแกน นะครับ มิลลิแกนเน้นเน้นสไลด์นี้นิดหนึ่งว่าสิ่งที่เขาทำคือข้อสองนะครับคือประเด็นที่สอง สิ่งที่เขาศึกษาคือเขาสามารถหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้ ส่วนข้อสาม เมื่อหาค่าประจุของอิเล็กตรอนได้เขาก็จะสามารถเอาค่านั้นมาแทนค่าในค่า E ส่วน M นะครับ พอเอาค่า ประจุ ตั้งหารด้วยมวล ของอิเล็กตรอนมันจะได้ค่าหนึ่งจุดอะไรเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดแปด คูณสิบยกกำลัง หนึ่ง จุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังแปดคูลอมต่อกรัมพอได้คูลอมเนี่ย เราก็จะได้กรัมของมันใช่ไหมครับ ดูกลวิธีของเขานะครับ ศึกษาจากเครื่องมือของมิลลิแกนครับ เครื่องมือของมิลลิแกนเนี่ยการทดลองของมิลลิแกนเขาเรียกว่ามิลลิแกน oil drop มิลลิแกน oil drop experiment นะครับ oil drop แปลว่าอะไรครับ มิลลิแกน oil drop experiment experiment แปลว่าการทดลอง นะครับ เรียนกับครูครูจะใส่ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ดัดจริตนะ ถ้า keyword ที่เราจะไป search เนี่ย ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษ จึงจะเจอสื่อพวกนี้เยอะนะครับ มันถ้าอยากดูวิดีโอเรื่องพวกนี้ก็ search คำนี้ก็ได้ Millikan Oil Drop Experiment ก็คือการทดลองของมิลลิแกนในเรื่องของ drop ก็คือหยด หยดน้ำมันหรือถ้าแปลเป็นไทยคือการทดลอง หยดน้ำมันของมิลลิแกน นะครับ เครื่องมือเรากลับไปดูที่ภาพนะครับให้เราดู ใครจะเขียนคร่าวๆก็ได้นะครับ ก่อนที่จะดูภาพแอนิเมชัน นะครับเครื่องมือนั้นก็จะเป็นกล่อง นะครับแล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมีรูแล้วก็มีเครื่อง พ่นไอน้ำมัน นะครับเครื่องพ่นไอน้ำมัน พ่นแล้วมันก็จะเกิด oil droplet ก็คือหยดน้ำมันเล็กๆนะครับ แล้วผ่านไปยัง plate สอง plate นะครับซึ่งมีขั้วบวกอยู่ด้านบนเจาะรู ขั้วลบอยู่ด้านล่าง ตัน นะครับจากนั้นเพื่อให้สังเกตเห็นหยดน้ำมันเนี่ยนะครับเขาจะคือห้องข้างในมันจะมืดนะครับเขาจะมีรังสีเอ็กซเรย์เนี่ยยิงเข้าไป เพื่อให้เราติดตามไอน้ำมันได้ว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับแล้วตรง ตรง eyepiece เห็นไหมครับ eyepiece คืออะไร eyepiece ถ้าเป็นกล้องจุลทรรศน์ก็คือเลนตาใช่ไหม เป็นเลนตานะครับ to observe drop ก็คือเพื่อสังเกตหยดน้ำมัน นะครับเนี่ยคือเครื่องมือของเขา ง่ายๆนะครับนี่ปรากฏการณ์เวลาเราพ่นไอน้ำมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไอน้ำมันเล็กๆเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีกับอากาศ นะครับมันจะเกิดการเสียดสีกับอากาศ แล้วเกิดเป็นขั้วขึ้น นะครับ นะครับ เมื่อเกิดเป็นขั้วมันก็จะมีหยดบางหยดเป็นขั้วบวก บางหยดเป็นขั้ว ลบ บางหยดบวกกับลบมันอาจจะเท่ากันมันก็เลย balance ไม่ไม่ไม่เป็นบวกเป็นลบคือเป็นกลาง นะครับ ถามว่าถ้าพ่นฟึบ ดูนะ ลงไปเนี่ย ไอ้ตรง charge charge plate ก็คือขั้วไฟฟ้าขั้วนี้เราสามารถปรับแรงดันไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าหยดน้ำมันเป็นขั้วลบ มันจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง เป็นขั้วบวกมันจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง ตามปกติเราพ่นอะไรแล้วเนี่ย ตามปกติมันต้องไงครับ ต้องลงตามอะไร ตามแรงโน้มถ่วงของโลกเพราะฉะนั้นค่าแรงโน้มถ่วงจะเท่ากันหมด เพียงแต่ว่าถ้าเป็นบวกนี่จะลงได้ ช้าหรือเร็ว ถ้าเป็นขั้วบวก ฮะ ถ้าเนี่ยไอตัวที่มาก่อนเนี่ยน่าจะเป็นขั้วบวกหรือลบ บวกหรือลบ บวก เพราะอะไรที่ลงมาเร็วเพราะ เพราะว่าประจุข้างล่างมันเป็นลบ พอเจอบวกเพราะฉะนั้นมันต้องเร็วกว่าหนึ่งคือค่า G ใช่ไหมแรงโน้มถ่วงของโลก สองก็คือประจุไฟฟ้าข้างล่างมันเป็นลบวิ่งลงไปจับ ขั้วต่างกันมันจะดูดกันใช่ไหมครับ นะ แล้วพวกที่ตามมาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นพวกที่ไม่เป็นทั้งบวกทั้งลบ นะครับ พวกที่อยู่ใกล้ๆขั้ว บวกเนี่ยน่าจะเป็นประจุอะไร ประจุลบ ประจุลบนั้นมีแนวโน้มที่จะไม่ลงได้ไหมครับ ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะดูดกับเพลทที่เป็นขั้วบวกอยู่ ใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ถ้าเครื่องเครื่อง บังคับกระแสไฟฟ้าคือสนามไฟฟ้าเนี่ยเราจะสามารถบังคับ กระแสไฟฟ้าได้ไหมครับ ได้นะครับเครื่องมือเราต้องออกแบบให้สามารถอ่านค่ากระแสหรือค่าประจุไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้น ถ้าเรา พ่นน้ำมันปุ๊บ แล้วสังเกต หยดน้ำมันอย่างน้อยสามพวกเนี่ย พวกที่ลงเลยนี่ไม่สนใจละ นะครับพวกลงเลยนี่เป็นบวกแน่นอน พวก เป็นศูนย์เนี่ย มันลงช้ากว่าแต่ก็ลง แต่พวกเป็นลบเนี่ยมันจะ บางอันก็ ลงไปนิดคือดึงขึ้นดึงลงสุดท้ายถ้าเราปรับ ความแรงของขั้วลบมากขึ้นมันก็จะหยุดเลย อันไหนที่หยุดเนี่ยตรงนั้นเขาจะชั่งน้ำหนักได้ เข้าใจไหมครับโดยอ่านจากหน้าปัดของ เครื่อง บังคับเครื่องไฟฟ้า นะครับ นะ พอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาดูภาพนี้ อ้าว <laughs> นะ มาหรือเปล่าวิดีโอ ไม่มา ไม่เป็นไรแต่เล่าไปเมื่อกี้จบแล้ว ใช่ไหม ดูจากภาพนี้ ที่ลงมาเนี่ยเราไม่สนใจ ส่วนที่เป็นบวกใช่ไหมครับ พวกประจุบวกคือพวกอะไรพวกที่เมื่อเสียดสีกับอากาศแล้วจับกับประจุบวก ในอากาศเหมือนกับพลาสมานั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่ ทอมสันเห็นก่อนคือขั้วลบ บวกก็มีนะครับแต่ทอมสันยังไม่ได้พูดตอนนั้นน่ะมันมีคนถัดมาซึ่งเราจะได้เรียนกันต่อนะครับ พวกนี้หนักกว่าก็จะลงมานะครับ นะพวก ตามมาทีหลังก็น่าจะเป็นพวกที่ไม่มีประจุนะครับเป็นศูนย์ แล้วพวกที่อยู่บนก็น่าจะเป็นประจุลบประจุลบหยุดเมื่อไหร่เราอ่านค่าประจุไฟฟ้าจากหน้าปัด ใช่ไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับประจุของอิเล็กตรอน ก็เพราะลบมันมาติดอยู่ตรงเนี้ยก็แสดงว่านั่นคือประจุของอิเล็กตรอน นะครับนั่นคือประจุของอิเล็กตรอนซึ่ง ใน รายละเอียดนะครับ